สวัสดีครับ ผมนายอรรถวุฒิ วงศ์มูล ปศุสัตว์อำเภอบ่อเกลือ ด้วยสำนักงานปศุสัตว์อำเภอบ่อเกลือ ได้ดำเนินการโครงการศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์เครือข่ายสปก ด้านปศุสัตว์อำเภอบ่อเกลือ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในระดับจังหวัด ซึ่งเป็นศูนย์ของนายกมลขันหลวง เกษตรกรบ้านสวะเหนือ ตำบลดงพญา ซึ่งมีความพร้อมในด้านฐานเรียนรู้ด้านปศุสัตว์ สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้แก่เกษตรกรรายอื่นได้ เราไปติดตามและรับชมฟาร์มสปกเครือข่ายด้านปศุสัตว์ของนายกมลขันหลวงไปพร้อมกันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกมลขันหลวง อยู่บ้านเลขที่ สามสิบสาม หมู่สาม บ้านสวาเหนือ ตำบลดงพญา อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์สปก ระดับจังหวัดครับ ในพื้นที่ตรงนี้ก็มีอยู่ สี่ไร่ สองงาน จะมีการทำสวนผสม มีการเลี้ยงวัวพื้นเมือง แล้วก็เลี้ยงไก่พื้นเมือง ไก่ไข่ ก็จะพาท่านถึงการเรียนรู้แห่งนี้ครับหญ้าลูซี่ อันนี้ก็เป็นหญ้าดีเปีย อันนี้ก็จะเป็นการเอาหญ้าให้วัวสองตัวนะครับ ตอนเช้ามาเราก็จะมาดูว่าไอ้หญ้าที่ในรางนี่มันเหลือไหมครับ ถ้าเหลือเราก็จะตักออกทำความสะอาดล้างทุกวัน เออให้วัวได้ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องท้องอืดหรือท้องร่วง ส่วนในคอกข้างในก็จะล้างทำความสะอาดมูลของวัวนี้ก็จะเก็บเอาไว้ให้ไก่คุ้ยเขี่ยให้มันแห้ง ไก่ที่นี่จะต้องทำงานคุ้ยเขี่ยไอ้เศษมูลของวัวนี่แหละครับ อาทิตย์หนึ่งผมก็จะตักออกหนึ่งครั้งก็ได้สิบกระสอบ ก็จะมีอยู่สองคอก ก็จะปีหนึ่งขายขี้งัวนี่ก็ได้เยอะนะ สี่ห้าพันบาทนะครับ นี่ก็จะเป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่แบบธรรมชาติ แล้วก็เราจะมีรั้วรอบขอบชิดให้ให้ไก่เอ่อเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับ ไอ้กันข้างนอกก็จะกันงู ส่วนข้างในนี่ก็จะกันกันหนูไม่ให้เข้ามากลางวันก็จะเปิดเล้าตรงนี้ให้ไก่ออกมากินแบบธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนไก่พื้นเมืองเลี้ยงแบบธรรมชาติทั้งตอนเช้าก็ออกตอนเย็นข้าวตอนเช้าออกเราก็จะปล่อยให้มันเขี่ยกินข้างนอกบ้างข้างในบ้าง ส่วนไอ้แกบที่เรามาโรยน่ะ ปีหนึ่งเราจะเอาออกครั้งหนึ่งก็ตักออกขายกระสอบละยี่สิบบาท ปีหนึ่งก็ได้ประมาณสักพันสองพันนี่แหละครับ แล้วก็เอาแกบออกเสร็จแล้วก็จะเอายามาฆ่าเชื้อนะครับ ไม่ให้ไก่เป็นโรคครับองค์ความรู้ปัญญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาเด่นด้านปศุสัตว์ยาถ่ายพยาธิตัวตืดในสัตว์ปีก ก็มีวัสดุอุปกรณ์ หมากแก่ห้าลูกมะขามเปียกสองถึงสามขีด ไอสองถึงสามขีดกะปิหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็จะเป็นใน ส่วนที่เราผสมแล้วก็จะมาวิธีทำก็ ปั้นเป็นก้อนๆก็หัวแม่มือ ไก่จะได้กินง่ายนะครับเนี่ยทำเป็น จะเป็นการทำอาหารลดต้นทุนไก่นะครับ ก็จะมีหยวกกล้วย ร้อยกิโลกรัม กากน้ำตาล สี่กิโลกรัม เกลือหนึ่งกรัมนะครับ วิธีทำก็นำหยวกกล้วย ซอยเรียบร้อยแล้วใส่ลงในถังพลาสติกพร้อมกับโรยเกลือและกากน้ำตาลเป็นชั้นๆปิดฝา ถัง หมักทิ้งไว้ห้าวันนำมาใช้ได้เลยครับ พามาดูภูมิปัญญาชาวบ้าน <coughs> ไก่ที่เป็นหวัด แล้วก็ไก่ที่เป็นตุ่มในตาไก่นี่แหละ ก็จะมีวิธีทำที่ สมุนไพรที่เอามาก็มีหญ้า หญ้าปากควายแล้วก็ อันนี้เป็น ใบมะดีดอันนี้หญ้าปากควายนะครับแล้วก็มี ตะไคร้แล้วก็จะมีไอ้น้ำซาวข้าวนะครับแล้วก็เอาตะไคร้มาทุบ เนี่ยครับ ครับ ผมก็ขอขอบคุณหน่วยงานที่ ปศุสัตว์ อำเภอบ่อเกลือและสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดน่านที่ให้องค์ความรู้ ด้านการเลี้ยงวัวพื้นเมืองไก่พื้นเมืองและไก่ไข่ และการทำวัคซีนเอ่อไม่ว่าจะเป็นวัวหรือเป็นไก่แล้วก็ การปลูกหญ้าให้วัวการดูแลรักษาบำรุง ท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณ ทางปศุสัตว์อำเภอและปศุสัตว์จังหวัดครับขอบคุณครับ